สวัสดีค่ะ วันนี้ก็พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ ก็มาอยู่ในช่วงวิบากแห่งกรรมเก่านะคะ หญิงชายใดก็ตามนะคะที่อาภัพคู่ ไม่มีคู่ ไร้คู่นะคะ ต้องมาฟังนะคะว่าเกิดจากเหตุแห่งวิบากกรรมอย่างไรนะคะ ในอดีตชาตินั้นคุณเคยไปทำอะไรไว้นะคะ เลยทำให้ปัจจุบันชาตินี้เป็นคนที่อาภัพคู่ร้างคู่ ต้องบอกว่าสาเหตุหลักๆนะคะที่เกิดมาเนี่ยนะคะ อาภัพคู่ร้างคู่เป็นม่ายนะคะ เกิดการหย่าร้างเลิกรานะคะ หรือในการดำเนินชีวิตต่างๆ ในเรื่องของคู่ชีวิตเนี่ยไม่สมหวังนะคะ วิบากแห่งกรรมเก่าตรงนี้นะคะ ประการแรกหรือข้อแรกเลย คงหนีไม่พ้นการที่คุณเคยนอกใจคนรัก การที่คุณเคยนอกใจคู่ครอง การที่คุณเคยทรยศหักหลังนะคะ หรือคุณเคยเป็นชู้กับสามีชาวบ้าน เป็นชู้กับภรรยาชาวบ้านนะคะ และจะแปลว่าเป็นกรรมที่เกิดจากการที่คุณนั้นไปผิดลูกผิดเมียเขานะคะ ไปผิดลูกผิดเมียผู้อื่น ไปทำให้ชีวิตหรือคู่ชีวิตรักของคนอื่นต้องทุกข์ใจนะคะ ข้อสองเนี่ยนะคะ ผลจากวิบากกรรมที่คุณเคยกระทำต่อพระในบ้านให้เจ็บช้ำน้ำใจนะคะ พระในบ้านในที่นี้หมายถึงว่าคุณพ่อคุณแม่คุณบิดามารดานะคะ อดีตอดีตชาติเนี่ยเคยทำให้พ่อแม่น้ำตาตกใน ทำให้พ่อแม่ช้ำใจนะคะ หรือนำความทุกข์ใจนำความเดือดร้อนมาให้กับพ่อกับแม่นะคะ วิบากกรรมตรงนี้ยังส่งผลให้ตัวคุณนั้นมีชีวิตคู่ไม่ราบรื่น ชีวิตคู่มีอุปสรรค หรือไม่สมหวังในเรื่องของความรักนะคะ ข้อสามเนี่ยนะคะ คุณเคยผิดศีลนะคะ ผิดศีลห้า ข้อกาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ศีลข้อศีลห้านี้เป็นศีลข้อสามนะคะ ก็คือการไม่ผิดลูกผิดเมียเขานะคะ คุณเคยกระทำผิดศีลห้า โดยเฉพาะผิดศีลข้อสาม จึงทำให้วิบากกรรมตรงนี้นะคะ ส่งผลให้ตัวคุณนั้นเกิดมาอาภัพคู่ไร้คู่ได้ด้วยเช่นกัน และข้อสี่นะคะ จะแปลว่าคุณเคยไป ยุแยงตะแคงรั่วหรือไปทำให้ครอบครัวใดครอบครัวหนึ่งเกิดความแตกหัก สร้างความร้าวฉานให้กับคู่ผัวเมียเขานะคะ ไปพรากผัวพรากเมียออกจากกัน ไป ยุแยงตะแคงรั่วให้ผัวเมีย ต้องผัวเมียคนอื่นต้องแตกหักกันนะคะ ตรงนี้ก็เป็น เหตุแห่งการกระทำที่ทำให้คุณเกิดมาอาภัพคู่ร้างคู่ด้วยเช่นกัน นะคะ ส่วนในเรื่องของ วิธีการ แก้กรรมในเรื่องของการอาภัพคู่หรือแก้กรรมในเรื่องของ ร้างคู่เนี่ยนะคะ มันมีวิธีแก้นะ แต่ว่าอาจจะบรรเทาได้ในบางส่วนนะคะ วิธีแก้กรรมเรื่องเนื้อคู่เนี่ยก็คือข้อหนึ่งเลยคือคุณต้องถือศีลห้า ศีลห้ายิ่งยิ่งต้อง เข้มมากในศีลข้อสามก็คือข้อกาเมสุมิจฉาจารานะคะ ข้อสองแก้กรรมโดยการที่คุณต้องมีความซื่อสัตย์มีความมั่นคงไม่คิดนอกใจ กับคนรักไม่คิดนอกใจกับสามีภรรยาของตนเอง ไม่ผิดลูกผิดเมียผู้อื่น นะคะ และ จะแปลอย่างหนึ่งว่าคุณต้องไม่ทำให้คนรักของคนอื่นแตก แตกแยกกันหรือไม่สร้างความร้าวฉานให้กับ คู่อื่นนะคะ วิธีแก้กรรมเนี่ยนะคะในเรื่องของการร้างคู่เนี่ยนะคะต้องบอกว่าคนบางคนขาดคู่แท้อย่างถาวรเป็นเพราะว่าวิบากกรรมอดีตชาติเคยไปทำให้คู่รักต้องเลิกกันโดย โดยตั้งใจหรือไม่ตั้งใจก็ตามแต่เจตนาคุณนั้นเคยที่จะทำให้คู่รักคู่ใดคู่หนึ่งต้องพลัดพรากเลิกรากันต้องแตกหักกันต้องแยกจากกันก็แปลว่าคุณนั้นเป็นคนที่เคยทำให้ ต้องคือขัดขวางไม่ให้เขามีความสุขหรือขัดขวางไม่ให้เขาครองคู่กัน นะคะ ก็ต้องแก้กรรมโดยการที่คุณต้องไปถวายเทียนคู่หรือแจกันคู่ ถวายให้ครบทั้งเก้าวัดอย่างต่อเนื่องนะคะ และให้ทำบุญเดือนละหนึ่งวัด นะคะเดือนละหนึ่งวัดเดือนละครั้งตามแต่คุณสะดวกแต่ต้องไปถวายให้ครบเก้าวัดเป็นเทียนคู่นะคะก็จะเป็นในเรื่องของ การที่ไปถวายเทียนคู่เนี่ยก็เป็นการนำแสงสว่าง นำสิ่งดีๆนะคะเปิดทางสว่างนะคะให้กับคุณกับ คุณให้กับคุณที่จะต้องที่จะได้ที่จะได้มีความรักในปัจจุบันที่ดี มีชีวิตคู่ที่ดีนะคะ ก็ต้องอธิษฐานจิตด้วยทุกครั้งที่ไปทำบุญ ขอให้วิบากกรรมเก่าเนี่ยที่เคยกระทำมาเนี่ยนะคะ ในเรื่องของชีวิตคู่เนี่ย ก็ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายมา อนุโมทนาหรือ ให้มารับกุศลที่ กระทำในวันนี้ให้มาอโหสิกรรมให้กันและกันด้วยนะคะ ให้ถวายของเป็นคู่นะ ถ้าเป็นเทียนก็เป็นเชิงเทียนเป็นคู่คู่นะคะ ส่วนแก้กรรมชีวิตคู่ไม่ราบรื่นนะคะ ก็ต้องบอกว่า คุณกับคู่เนี่ยต้องทำบุญตักบาตรร่วมกัน นะคะ และให้สวดมนต์ไหว้พระ เป็นคาถาพุทธคุณ เช่น คาถาชินบัญชรของสมสมเด็จโตพรหมรังสี นะคะ แล้วก็หาเวลาไปทำบุญร่วมกันจึงจะดี หรือเป็นเจ้าภาพในเรื่องเจ้าภาพงานแต่ง เจ้าภาพงานวิวาห์นะคะ ถ้ามีงานแต่งงานที่ใดคุณต้องเป็นเจ้าภาพงานแต่ง เพราะเป็นการเอาเงินปัจจัยที่คุณหามาได้ด้วยแรงแรงกายแรงใจไปร่วมทำบุญร่วมอนุโมทนาให้กับคู่รักนะคะ ในงานแต่งงานก็จะทำให้เป็นการแก้เคล็ดดวงชะตาในเรื่องของการอาภัพคู่ด้วยเช่นกัน และอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคุณต้องตั้งตนอยู่ในศีลในธรรมให้มากๆ โดยเฉพาะศีลห้า ศีลข้อสามนะคะ ต้องคิดดีพูดดีทำดีซื่อสัตย์ต่อคู่ครองคนรักจึงจะดี ให้หมั่นทำบุญร่วมกัน ปล่อยนกปล่อยปลา ถวาย เชิงเทียน ถวายของเป็นคู่นะคะ วันนี้ขอบคุณค่ะ